โอ้ นี่นี่ทางนี้ตัวนี้ โอ้ โอ้โดดทางนี้โดดทางนี้โดด กินเล็กพอนะพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง กินเล็กอยู่ครับ โอ้ เล็กอยู่ตัวนี้ตัวนี้โอ้เต็มกำเลยครับตัวนี้ครับพี่น้อง นี่สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาซ้ำหมองเก้านี่แหละครับ แต่เทิงหมองเก้าอีกครับผมหมองเก้ามันน้ำท่วมแล้วครับพี่น้องหมองเทิงนี่ เมื่อนั้นได้หลายอยู่ครับเมื่อนั้นได้ปลาดุก เกือบสิบตัวครับผม มื้อนี้ก็เลยมาซ้ำอีกครับผมพี่น้อง มันเทิงครับผมมันเป็นปลาเขาครับ หมูแต่เป็นน้ำท่วมใส่บ่ได้ครับผม นี่นะครับ ลุยครับลุย พี่น้องครับได้เวลาย่างเบิ่งป่าแล้วครับ ยินเสียงป่ากินเบ็ดครับเมื่อกี้นี่ ทั้งพี่นะครับพี่น้อง ยินเสียงอยู่ครับตามตามอยู่ ตัวยังป่ายังน้อยเนาะ นี่นี่ครับนี่นี่นี่ นั่งอยู่ไปได้ยินเสียงพี่น้อง อยู่นี่แหละครับผม อันนี้บ่หูครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเรียกมันก่อนพี่น้อง โอ้ มาดูมาดูพี่น้องเบิ่ง นี่ งามครับผม ว้าวพี่น้อง ไงครับตัวนี้ จัมโบ้และตัวนี้นะ อ๋อที่โท นี่สุดยอด นี่ดิ นี่ดินี่ดินี่ดิ ปาดดูปาดดูปาดดู ไปยังได้แห้งเหรอ ไปยังมา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาขึ้น พี่น้องครับผม ปลาดุปลา ยิ้มเงี้ยครับปลาข้อครับปลาข้อ เฮ้ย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  ฮ่า สุดยอด นี่พี่น้อง เป็นปลาข้อตัวหนึ่งครับผมบักงี้เลยครับ อ่า โอ้ โอ้ พี่น้องครับอย่างน้อยดึงพี่น้องครับดังนี้ โอ้ปลาดุกครับ เต็บตัวน้อยปลาดุกน้อย โอ้งามพี่น้องตัวนี้งาม อืม แล้วครับสวย ตัวนี้งามพี่น้องตัวนี้งาม โอ้แมนอยู่ครับแมนอยู่แมนอยู่ แมนอยู่ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้โอ้ ไปยังวะ ดุก เออ เกาะเงี้ยบ่เกาะเกาะตาบ่น้อยเนาะ รุดซะเนาะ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  รุดซะเนาะรุดซะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้อง มันเกาะนิดเดียวครับผมนี่ มันเกาะพี่น้อง เกาะนิดเดียวครับผม เกือบรุดแล้วตัวนี้ โอ้ เกาะแค่นี้ครับพี่น้อง แต่มันอยู่ครับผม นี่สุดยอดแล้วครับสองสามตัวแล้วครับรอบนี้ครับผม ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนนี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บกันครับตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวนี้ อ่า นี่แหละครับพี่น้องครับผม แรกนี้ครับยามสองรอบครับได้ปลา สี่ตัวครับผม สีได้กลับบ้านแล้วครับ พอฝนสีมานะครับมื้อนี้ได้ปลาคอตัวหนึงครับพี่น้อง ปลาดุกสองตัว สามตัวครับตัวน้อยตัวหนึ่ง สิกลับบ้านแล้วครับผม เจอตอนเช้าครับผมพี่น้อง ไปแล้วครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าครับมื้อนี้อากาศดีครับมื้อนี้ ฝนบ่มีครับมื้อนี้เมฆ กำลังสวยๆเลยครับผมพี่น้อง จับมาแล้วพี่น้องสี่หลัง ไปจักโตแล้วครับผม ไปหลังต่อไปครับที่นี่พี่น้อง คือกงอยู่เนาะหลังนี่เนาะ พี่น้องหลังนี้กงงามพี่น้องหลังนี้ ไปมันดึงเนาะนี่เนาะ เบิ่งเลยครับคุณ โอ้ โอ้พี่น้องหลุด ผมมีครับผม ทางนี้พี่น้องเลย นี่ก็ดึงครับผมทางนี้ก็ได้ โอ้ มันแต่มาขึ้นพี่น้อง มันก็หลุดโอ้ยเสียดายแน่นอน หลังนี้พี่น้อง หลังนี้ก็ โอ้ปลาคอหน่อยพี่น้องแต่มันตายครับผม แต่มันขึ้นนี่นะพี่น้องเนาะ มันเกาะตาเลยครับผม เกาะตาเลย หลังต่อไปเลยครับผม หลังนี้ห้อยดึงพี่น้องโอ้ เห็นกุ้งแล้วนี่ หึยังน้องนี่น้องพี่น้องเนาะ โอ้ปลาไหลไงพี่น้องปลาไหลไง ปลาตัว โอ้ ปลาไหลไงพี่น้องเลย ขอขอก็จนพังหมด ปลาที่ทุบพี่น้อง ปลาไหลไงพี่น้องเลย โอ้สุดยอดแล้วตัวนี้เนาะ พี่น้องครับเบิ้ง นี่ สุดยอดปลาไหลไง นี่ครับพี่น้อง <coughs> ไง แต่มันตายแล้วพี่น้อง แต่เมื่อคืนนี่ครับเนาะ เอาไว้ในก่อนครับผม เอาไว้ในหมูมันก่อน เดี๋ยวย่างมันก่อนพี่น้อง ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับบักไงเลยครับผม นี่ บักไงเลยครับ หลังนี้คือพี่น้องหลังนี้คือ โอ้ หลังนี้คือหลังนี้คือ ไปยังวะ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกโอ้ นี่ ยังได้อยู่หน่อยเสานี่ ดุกใหญ่พี่น้อง ตอนนี้แต่สองสามตัวครับตอนนี้ประมาณครับผม ปลาไหลพี่น้องปลาไหลปลาไหลปลาไหลอุ้ย ตื่นเบิด ว่าเป็นงู ไปหน่อยครับผมโอ้ของน้อยๆเนาะ มันดึงมามันสี่เนาะ โอ้ นี่ครับผม ปลาไหลหน่อยครับผม กินเงี้ยเขียดครับเอ้ยเงี้ยขี้เดียนครับตัวนี้ เงี้ยใส่เดียนครับผม แต่มันตายแล้วครับพี่น้อง แต่ก็มีอีกสองตัวครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ มือนี้ครับได้ครับผม ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับผม ปลาดุก กับปลาปลาคอหน่อยมันตายครับ สองตัว แล้วก็ได้นี่ครับพี่น้อง ปลาไหลสองตัวใหญ่เลยครับผมปลาดุกปลาคอ เช้านี้ได้หาตัวครับพี่น้อง ได้หาตัวครับเช้านี้ประมาณครับผม น้ำขึ้นแล้วครับพี่น้องน้ำมันขึ้น เร็วโพดครับผมป่ามันหนีไปครึ่งบนแล้วครับ ได้ปลาไหลได้ปลาคอกับพ่อได้กินแล้วครับมื้อนี้พ่ออยู่พ่อกินครับผม บ่ได้หาขายครับ เช้านี้ก็จะขอตัวไปก่อนเด้อครับพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม